คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่เรียนเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองมาตั้งเยอะ แต่ว่าทำไมไม่เห็นผลลัพธ์สักที คลิปนี้มีคำตอบทำให้คุณเห็นผลลัพธ์ได้อย่างชัดเจนและเร็วมากขึ้นค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูมะปราง Power.insideout ช่องที่จะช่วยให้คุณเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้น ฝึกเรื่องของ mindset และการนั่งสมาธิค่ะสำหรับใครนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นสายเรียนนะคะ เป็นสายที่ชอบพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเลย หาคลิปนู้นคลิปนี้ฟังนะคะ อ่านหนังสือเข้าคอร์สสัมมนา เรียนไม่รู้กี่ร้อยคอร์สนะคะล้อเล่นนะไม่ต้องถึง100คอร์สก็ได้นะแต่ว่าทำไมรู้สึกชีวิตตัวเองเนี่ยย่ำอยู่ที่เดิมไม่ไปข้างหน้าสักทีนะคะ อยากจะบอกว่าถ้าคุณเป็นนักเรียน แต่คุณไม่ใช่นักลงมือทำ คำถามคือสิ่งที่คุณเรียนไปเนี่ยมันจะเห็นผลลัพธ์ไหม ที่พูดได้นะคะเป็นเพราะว่าตัวครูบางเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าเวลาว่างก็ฟังพอดแคสต์ดีๆหนังอ่านหนังสือเรียนคอร์สนู้นคอร์สนี้มากมายนะคะ แต่รู้สึกว่าทำไมตัวเองไม่ไปไหนเลยนะคะ แล้วก็พอมีช่วงหนึ่งที่ครูปังเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อมันเกิดจากเหตุนี้นี่เอง แล้วครูเปลี่ยนใหม่นะคะ กลายเป็นว่าตอนนี้ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองค่ะ ว่าง่ายๆนะอย่างประสบการณ์ส่วนตัวที่ครูเป็นเนี่ยก็คือครูฟังค่ะ แต่ว่าไม่เคยมีเวลามาตกผลึก Make sense ไหมคะ ก็คือคุณเนี่ยเรียนเยอะฟังเยอะ แต่คุณไม่เคยมาตกผลึกว่า แล้วจากบทเรียนที่คุณเรียนเนี่ย คุณจะสามารถประยุกต์กับชีวิตตัวเองได้ยังไง อาจจะเริ่มจากแค่1อัน คุณอาจจะไปฟัง1คลิปวิดีโอนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของทำยังไงให้กลายเป็นคนคิดบวกนะคะ อาจจะฟังคลิปของคุณมะปรางก็ได้นะคะแอบโฆษณาคลิปตัวเองแล้วหนึ่งนะคะ แล้วคุณจะไปฟังมาเสร็จปุ๊บ คุณลองหากระดาษมาสิ แล้วก็ลองจดสรุปดูว่าจากคลิปวิดีโอคลิปนี้คุณได้ข้อคิดอะไรบ้าง ขอแค่คลิปเดียวเลย แต่ว่าคุณสรุปเนื้อหาเน้นๆ ที่คุณรู้สึกว่าเอ้ย เนื้อหาตรงนี้แหละที่ฉันเนี่ยสามารถเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ และหลังจากที่คุณจดสรุปเสร็จแล้วนะคะ ก็คือให้คุณลงมือทำทันทีค่ะ ไม่ว่าหัวข้อ topic ไหนที่คุณเพิ่งฟังมา คุณอย่าเพิ่งไปฟังเพิ่ม แต่คุณเนี่ยจงจริงจังกับสิ่งที่คุณเพิ่งจดมา แล้วค่อยๆลงมือปฏิบัติ ค่อยๆเห็นผลลัพธ์ทีละ step ดีกว่าที่คุณเรียนอะไรก็ไม่รู้นะคะ เยอะแยะเต็มหัวไปหมด จนความรู้ของคุณมันตีกัน แล้วคุณก็สับสนงงว่า เอ๊ะ ฉันต้องทำยังไงต่อดีนะ อันนี้ไม่รู้ว่าเกิดกับคุณไหมนะคะ แต่ส่วนตัวครูปังเนี่ยเป็น คือเรียนเยอะเรียนหลายอย่างแล้วก็งงตีกันเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยให้คุณเลือกมาก่อน1 topic ที่คุณอยากจะพัฒนาตัวเองมากที่สุด แล้วค่อยๆเห็นผลลัพธ์ที่มันเปลี่ยนไป คิดว่าแบบนี้ดีไหมคะ ที่ว่าคุณแบบว่าไม่ต้องแบบคอยแบบฟังต่อเวลาหานู่นหานี่ทำคือครูปังเข้าใจนะว่าเราเนี่ยอยากเห็นตัวเองดีขึ้นใช่ไหม เราก็อยากหาความรู้ให้กับตัวเอง เยอะๆ อยากให้ตัวเองรู้ เยอะๆนะคะ ในหลากหลายมิติ แต่ว่าถ้าเราอ่ะไม่เคยมีเวลาให้กับตัวเองเลยอ่ะไม่ได้คิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองตรงไหนมากที่สุดอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะดูสเปะสปะนะคะดังนั้นคุณเลือกมาก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้านไหนที่มีอิทธิพลกับชีวิตของคุณมากที่สุดถ้าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงจุดนี้ได้แล้วเรื่องอื่นๆมันจะกระจายไปด้วย อันนี้อีก point นึงที่สำคัญนะคะ ส่วนตัวครูมะปราง รู้สึกว่าถ้าครูเนี่ยเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการรักตัวเองจากภายในได้แล้วเนี่ยเรื่องอื่นๆที่ครูรู้สึกว่าเป็นปัญหาเนี่ยมันจะคลายหายไปด้วย ยังไงนะคะครูว่ามองว่าเรื่องของการรักตัวเองเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าถ้าคุณรักตัวเองได้จากภายในแล้วเนี่ยค่ะสิ่งต่างๆที่คุณทำในชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะอยู่ในแง่บวกคือคุณเนี่ยอยากทำเพื่อตัวเองจริงๆคุณอยากเป็นผู้ให้จริงๆแล้วคุณรักตัวเองก็คือคุณอยากจะให้ตัวเองดีที่สุดเป็นศาสตร์ที่คุณมองว่าถ้าวันนี้คุณยังไม่รู้ว่าเราจะพัฒนาตรงไหนก่อนอยากให้คุณเนี่ยลองหาคลิปวิดีโอฟังนะคะเรื่องของ self love ทำยังไงเราถึงจะสามารถรักตัวเองได้จากภายในจริงๆอันนี้มันคือสิ่งที่เชื่อมต่อหลายๆเรื่องเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์นะคะโดยเฉพาะความสัมพันธ์กับตัวเองเนี่ยแหละสำคัญที่สุดนะอันนั้น topic นี้นะคะคุณลองไปดูซิว่าเอ้ยตอนนี้ฉันเนี่ยยังขาดตรงนี้อยู่ไหมหรือถ้าคุณมองว่าตอนนี้คุณรักตัวเองมากละตรงนี้คุณผ่านแล้วค่ะคุณลองหาดูซิว่าหรือว่าคุณจะต้องฝึกนั่งสมาธิเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือว่าคุณจะต้องฝึกเรื่องของ money mindset หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะลองหาเป็นหมวดหมวดแยกๆไปนะคะแล้วก็ค่อยๆพัฒนาทีละจุด นะแล้วก็ถัดมานะคะก็คือครูปังมองว่าการที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรียนชอบฟังเยอะเนี่ยค่ะการที่คุณหาเวลาว่างมาสอนคนรอบตัวก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะที่ทำให้คุณเนี่ยตกผลึกโดยที่คุณเนี่ยไม่รู้ตัวเลย อย่างส่วนตัวครูปังเองเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบเรียนชอบฟังนะคะและครูมะปรางเนี่ยก็ชอบออกมาทำคลิปสอนเช่นเดียวกันค่ะครูมะปรางเป็นครูนะคะที่เป็นติวเตอร์สอนเด็กๆมานะคะคือสอนภาษาอังกฤษสอนคณิตอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นคนที่ชอบพูดชอบสอนอยู่แล้วแล้วก็มองว่าเฮ้ยขนาดตอนที่ครูมะปรางเป็นติวเตอร์เนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะ <laughs> ตอนนี้ยังเป็นติวเตอร์ยังสอนเด็กๆอยู่นะคะเวลาบางความรู้ที่เราลืมไปแล้วอะพอเราสอน grammar present past future สอนเยอะๆๆมันตกผลึกอะไรที่มันลึกซึ้งมากกว่าที่เหมือนแบบเราแค่อ่านหนังสือคุณนึกออกมาเวลาเหมือนคุณสอนคนอื่นอะคือคุณต้องมีความรู้ที่มันมากกว่าถูกปะแล้วเวลาความรู้ที่คุณเรียนมาแล้วคุณเอามาสอนอะมันทำให้คุณเข้าใจ แบบลงลึกมากขึ้น ดังนั้นคุณลองหาคนรอบข้างที่ว่า เอ้ย เหมือนเขามีปัญหา คุณลองเอาความรู้ที่คุณเพิ่งเรียนมาเนี่ย ลองมาสอนเขาซิว่า เฮ้ย เนี่ย วันนี้ฉันไปเรียนอันนี้มานะ เนี่ยแชร์ความรู้เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ หรือคุณจะลองหา buddy ก็ได้นะ เป็น buddy ที่เหมือนแบบว่าเรามาแลกเปลี่ยนความรู้กัน เฮ้ยเฮ้ย นี่นี่นี่ topic อันนี้นะ ของดรโจดิเพนซ่านะหรือว่าคนที่บอกว่าโอ้ยของนโปเลียนฮิลนะวันนี้ฉันฟังมาหนังสือ The Magic อะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะแบบว่ามาแลกเปลี่ยนกับคนรอบข้างที่เขาสนใจเรื่องเรื่องเดียวกันแล้วผลักดันกันไปด้านหน้าอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้การพัฒนาตัวเองของคุณเนี่ยมันสนุกมากยิ่งขึ้น คิดว่าเทคนิคเหล่านี้เนี่ยคุณสามารถทำได้ไหม อะไรบ้างนะ เดี๋ยวครูมาทบทวนใหม่อันดับแรกค่ะ คือคุณเรียนก่อนหนึ่งเรื่อง หามาก่อนหนึ่งคลิปที่คุณรู้สึกว่า จำเป็นสำหรับคุณที่คุณต้องพัฒนาตัวเอง แล้วจดสรุป สรุปว่าสิ่งสำคัญของคลิปนี้คืออะไร แล้วอะไรที่ฉันสามารถประยุกต์ใช้กับตัวเองได้บ้าง โอเคไหมถัดมาคืออะไรนะคะ ก็คือการที่คุณลองพูดสอนคนอื่นลองดูซิว่ามีใครที่คุณสามารถสอนได้บ้าง และสุดท้ายก็คือลองหา buddy ค่ะ หา buddy ในการแลกเปลี่ยนความรู้นะคะ อันนี้ก็คือ 3 เทคนิคที่ทำให้คุณเนี่ยไม่เรียนสเปะสปะทิ้งๆขว้างๆแล้วก็หลงๆลืมๆนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะอยากให้คุณเอาไปคิดต่อก็คือ ให้คุณลองวัดดูค่ะว่าจากวันเนี้ยที่คุณพัฒนาตัวเองอ่านมาเยอะฟังมาเยอะเรียนมาเยอะเนี่ยจากเมื่อก่อนของคุณอาจจะเมื่อ2ปีที่แล้ว3ปีที่แล้วเนี่ยคุณรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนบางทีเนี่ยเราไม่รู้ตัวว่าเราเปลี่ยนไปแล้วนะคะเพราะอะไรรู้ปะเพราะการที่เราเสพอะไรเยอะๆมันก็คือทำให้เราเนี่ยเอาความรู้เหล่านี้ค่ะลงไปสู่จิตใต้สำนึกแล้วเรียบร้อยบางทีเราไม่รู้ตัวเองเลยด้วยซ้ำว่าเราเปลี่ยนไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยู่กับที่อยู่เลยแต่ไม่หรอกค่ะครูเชื่อว่าทุกความรู้ที่คุณเรียนมาเนี่ยฝังลงไปที่ระดับจิตใต้สำนึกของคุณเรียบร้อยแล้วเพียงแต่คุณไม่ได้มองคุณไม่ได้สังเกตหรือไม่คุณอาจจะลองถามคนรอบข้างดูว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ย ฉันมีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นยังไงบ้างไหมอาจจะลองถามคนรอบข้างดูเพราะว่าคุณเช็คตัวเองคุณอาจจะไม่รู้ตัวนะคะแต่ว่าคนรอบข้างสามารถบอกคุณได้ว่าเฮ้ยตอนนี้คุณเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนแล้ว ดังนั้นนะคะครูป้างเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เป็นสายพัฒนาตัวเองแล้วพวกเราก็จะ เติบโตไปด้วยกันดีไหมดีไหมนะคะครูมะปรางและทุกคนที่ฟังอยู่พวกเราจะเติบโตไปด้วยกันเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดและเราก็จะมีความสุขไปด้วยกันนะและสำหรับใครนะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้ครูมะปรางมีแจกคอร์สนะคะนั่งสมาธิฟรี 21 วันนะคะถ้าหากใครสนใจอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองระดับจิตใต้สำนึกแล้วสามารถ manifest อนาคตที่คุณต้องการได้ก็สามารถแอดมานะคะที่ LINE แอดครูมะปรางเพราะพลังในการสร้างอยู่ในตัวคุณวันนี้ครูมะปราง Power.insideout ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ